ให้เป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะมีโอกาสได้เลือกสีก่อน ถ้าเมจิกหมดทำไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะมีสีเหลือง
สีเหลืองมันอาจจะไม่ติดก็ได้ มันอาจจะไม่ติดก็ได้ โอ้แบบ ดี ไอ วาย
อ๋อ จะออกแบบใหม่เป็นหมวกแบบใหม่เลยเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามี challenge มาให้เด็กๆเล่นอีกแล้ว นั่นก็คือระบายสีรูปฮาโลวีน ของพี่เจลไปได้เป็นรูปอะไรคะ
ฟักทองค่ะ
แล้วของน้ำเพชรล่ะคะ วิชแม่มดใช่ไหมคะ
แม่มดตะมุตะมิ
โอ้โห แม่มดน่ารักมากไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ
ใช่
นี่แล้วเรามีสีให้เด็กๆนะคะ เลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่เด็กๆจะสามารถใช้ได้แค่คนละหนึ่ง
โอ้ยมันก็ไม่สวยสิ
อ้าวเหรอ งั้นเป็นคนละสามสีเท่านั้น
ยิ่งดีนะ
ให้เป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะมีโอกาสได้เลือกสีก่อนคนแพ้ได้เลือกก่อนค่ะ คนแพ้ได้เลือกก่อนค่ะ คนแพ้ได้เลือกก่อนค่ะ ให้พี่เจลเลือกก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ
โอ้ทุกคนสีส้ม
สีของเราแบบโอ้ยคิตตี้เยอะมากเลยนะคะ พี่เจลเอาสีอะไรบ้างคะ
เอาสีนี้ค่ะ
โอเค หนึ่งสีแล้ว เอาอีก เอาสีอะไรอีกคะเนี่ย
อัน นี้ค่ะ
โอเค แล้วสีไหนอีกคะ
สีเหลืองค่ะ
โอเค พี่เจลได้ทั้งหมดสามสีแล้วนะคะ น้ำเพชรล่ะคะ น้ำเพชรเลือกสีได้เลยค่ะ น้ำเพชรเอาสีดำ
เออเพชรไม่ลังเล
น้ำเพชรแบบมองมาแล้ว เล็งมาแล้ว สีม่วง
สามปีเท่านั้นนะคะ
แล้วก็น้ำตาล ของน้ำเพชรกับของพี่เจลเป็นคนละโทนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของใคร
พี่จิ๊บค่ะน้องเพชรไม่ระบายสีหัวได้ไหมคะ
จะออกมาสวยกว่ากัน ได้ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีสีหูนะ
โอเคได้ค่ะ มาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ รูปของพี่เจลน่าจะใหญ่ แต่ว่าของน้ำเพชรจะมีรายละเอียดเยอะกว่านะคะ ไม้กวาดรูปหมวกอะไรเงี้ยเยอะกว่านะคะ แล้วก็ของพี่เจลลงสีที่หัวฟักทองแล้วค่ะ ตอนนี้สีสวยสดใสมากเลยนะคะ นี่การลงของพี่เจลลงเป็นเส้นๆนะ ไม่ได้ระบายเต็มๆนะไม่ลงสีอะไรอยู่คะ ไม่ลงสีดำ เด็กๆสามารถที่จะใช้สีที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย ตกแต่งนอกรูปได้เลยนะคะ เริ่มที่จะลงที่ตัวฟักทองแล้วค่ะ ถ้าสีหมดทำไงคะพี่เจล
อุ้ย
<laughs> ถ้าเมจิกหมดทำไงคะ <laughs> อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะมีสีเหลือง
สีเหลืองมันอาจจะไม่ติดก็ได้
อ่า มีเกทับด้วย เจอขิงเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> ตอนนี้ค่ะ เขาใช้สีอะไรคะ น้ำตาลลงที่ไหนคะ ไม้กวาด ไหนดูการลงของน้ำเพชรนะคะ เขาลากเป็นเส้นๆแบบนี้ อืม ขีดเป็นเส้นๆเลย นี่ ไม่ได้แบบระบายระบายใช่ไหม อืม เรามาให้น้องๆทางบ้านนะคะ กดไลค์เพื่อเชียร์ทั้งสองคนนี้ดีกว่าค่ะ แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ชอบของใครก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะทุกคน โอ้โหไม้กวาดของน้ำเพชรเสร็จแล้ว สวยสดใสมากเลยอ่ะแม่มดตะมุตะมีของน้ำเพชรนะคะของพี่เจลค่ะทุกคนฟักทองมาครึ่งหน้าแล้วโอ้ยตอนนี้นะคะเด็กๆทั้งสองคนก็ตั้งใจระบายกันใหญ่เลยค่ะตอนนี้น้ำเพชรกำลังลงสีอะไรคะ
สี
ผิดสีไปดูสิ ได้สีอะไรคะ
สีน้ำตาลที่จริงน้ำเพชรจะหยิบสีม่วง
อ๋อที่จริงน้องเพชรจะหยิบสีอะไรนะ
ม่วง
สีม่วงก็นี่ไงคะสีม่วง
ใช่แต่น้ำเพชรหยิบสีสี
อ้าวเหรอ
เราจะออกแบบ ดี ไอ วาย ใหม่
อ๋อจะออกแบบใหม่เป็นหมวกแบบใหม่เลยเหรอโอ้โหหมวกของน้ำเพชรมีหลายชั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> พี่เจลใช้สีน้ำตาลนะคะลงระบายเพื่อเป็นการเล่นระดับสีใช่ไหมคะ นี่เก็บรายละเอียดแล้วค่ะพี่เจล
Later.
มีข่าวอะไรค่ะ
อะไรคะ
สีไม่ติด
สีเหลืองมันอาจจะไม่ติดก็ได้มันอาจจะไม่ติดก็ได้
ก็เนี่ยไม่ต
ไหนิดูดิ
ด
เอ้ยพี่เจลบอกใช้สีเหลืองอ่ะเราให้สิทธิ์เปลี่ยนค่ะนี่นะคะเราจะให้พี่เจลสีเหลืองเพราะว่าเราใช้สามสีใช่ไหมคะ นี่
มาดูกันว่าค่ะมันนี่จะติดไหม
จะติดไหมนะคะ
อู้ติดค่ะ
เออลงสีเหลืองแล้วนะคะตอนนี้ ส่วนน้องน้ำเพชรนะคะเปลี่ยนสีม่วงใหม่ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะ
มงกุฎ
สีม่วงอันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันใช้จนมันไม่เหลือแล้วค่ะทุกคนเราจะเปิดให้ทุกคนทุกคนดูนะคะสีมันหายไปแล้วค่ะระบายแล้วมันก็หายน้ำเพชรเลยต้องเปลี่ยนสีม่วงใหม่นะคะนี่ต่างกันนิดหน่อยนะคะสีเนี่ยตอนนี้พี่เจอเขามีวาดรูปต้นมงต้นไม้แมงมุมมาเพิ่มมือทุกคนใส่ไอเดียเข้าไปได้เต็มที่เลยอันนี้คือรูปอะไรคะต้นไม้เหรอคะ
ชอบต้นไม้แบบสีส้มสีเหลือง
โอ้โหเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลยนะคะนี่ตอนนี้นะคะน้ำเพชรเขาก็เริ่มที่จะวาดหมวกสีม่วงเต็มเลยนะคะโอ้โหของน้ำเพชรมันใหญ่นะคะต้องใช้เวลานิดหนึ่งตอนนี้น้ำเพชรทำอะไรอยู่คะ
ฮาโลวีน
ระบายสี
ลงสีให้ผมแล้วใช่ไหมคะไหนดูสิผมเป็นสีอะไรน้ำตาลโอ้ต้นไม้พี่เจลหลากสีมากเลยอะ <laughs> สามสีจริงๆเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะ เขากำลังวาดรูปกันอย่างเต็มที่เลยค่ะทุกคนดูสิพี่เจลนะคะก็มีผีโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะส่วนน้ำเพชรก็มีหนอนขึ้นมาหนึ่งตัว <laughs> ใช่หนอนไหมคะ คือตัวอะไรอะคะ
มันเป็นสัตว์ประหลาด
อ๋อผีสัตว์ประหลาดเหรอคะแล้วนี่คืออะไรคะแบ็คแมน ใช่ไหมอะไรอะคะ
ข้างค่ะ
ก็ค้างคาวไงแบ็คแมนไงแบ็ค
อันนี้อันนั้นจะเป็นที่เกาะปู
อ๋อแล้วนี่คืออะไรคะ spider ใช่ไหมแมงมุม ของน้ำเพชรเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเหรอจริงเหรอของพี่เจลเสร็จหรือยังคะ
เห็ด
โอ้เหลือเห็ดมีเห็ดด้วยเหรอคะฮาโลวีนเนี่ย
เห็ดเห็ดขึ้นจากเห็ดขึ้นจากผืนค่ะ
อ๋อ มีเห็ดขึ้นที่ฟักทองด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ลูกโป่งก็มาเหรอคะ
มันคือพระจันทร์ค่ะ
อ้าวเหรอพระจันทร์เหรอนึกว่าลูกโป่ง นี่คือพระจันทร์ของพี่เจลนะคะทุกคน พระจันทร์เขาเหมือนลูกโป่งจริงๆ จ้าดานนี่คือรูปฮาโลวีนสามสีนะคะ ของน้ำเพชรและพี่เจล บอกเลยว่าน่ารักคนละแบบทั้งคู่นะคะนี่ แต่ว่าของพี่เจลเนี่ยจะเป็นแบบสีสันสดใส มีฟักทอง มีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลูกโป่งลอยอยู่ข้างบนจริงๆนะเนี่ย <laughs> แล้วของน้ำเพชรล่ะคะ ของน้ำเพชรก็จะเป็นแม่มดที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มี ผี
เขาเหมือนมันแบบกลัวผีอะไรอย่าง
อ๋อกลัวผีใช่ไหมคะ เขากำลังขี่ไม้กวาดหนีผีกับสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมคะ โอ้ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ชอบรูปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญกด subscribe ช่องเพชรออนเพลย์ด้วยนะคะ
แล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ